สวัสดีครับเด็กๆครูโอ๊ตเองนะครับ สัปดาห์นี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ สัปดาห์นี้ครูโอ๊ตจะมาแนะนำวิธีการตีกลองนะครับ ในเพลงเรือของเรานะครับ เนื้อหาสาระที่เราได้เรียนในเทอมนี้ก็คือเพลงเรือ เพลงเรือเนี่ยมันจะมีการร้องเพลงเรือ นะครับ ร้องเพลงเรือ จะไม่มีเครื่องดนตรีอื่นเลยนะครับ นักเรียนจะมีแต่กลองเรา กับคนร้องเท่านั้นนะครับ หน้าทับนักเรียนเคยตีมาแล้วครูโอ๊ต สอนนักเรียนมาหลายครั้งแล้วก็คือหน้าทับลาวนั่นเอง นักเรียนอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ มันเป็นหน้าทับลาวแบบจังหวะคึกคืน ไม่ใช่ตีมาแล้วเรามาตีอีก มันจะน่าเบื่อไม่ใช่นะครับ คราวนี้เป็นหน้าทับลาวแบบจังหวะเร็วขึ้น นะครับเดี๋ยวลองมาฝึกกับจังหวะดูนะครับ นักเรียน เริ่มนะครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อันดับแรกเราตีอะไรดี ตีขาดีไหมเดี๋ยวเมื่อยนะเดี๋ยวเจ็บมัน ขาแดงหมดเราหาอุปกรณ์ใกล้ๆตัวเราได้นะครับ หาอะไรดี เจอแล้ว เป็นหมอนข้างก็ได้นะครับเด็กๆหมอนนุ่มๆนะเอามาตีจะได้ไม่เจ็บมือเป็นการฝึกทักษะ ให้เราสามารถรู้หน้าทับเฉยๆไม่จำเป็นต้องตีแรง นะครับ เรามาเริ่มกันนะครับเด็กๆคราวนี้ครูโอ๊ต ขอแนะนำกองตัวผู้ก่อนกองแขกตัวผู้นะ นะครับ เรามาดูการตียังไงเริ่มครับ ตัวผู้นะครับจังหวะเป็นไงมีช้าแล้วเร็วขึ้น โตแล้วตีเร็วได้ครับ ไป1 2 3ติงโจะติงติงติงโจะติงโจะ จำกันได้ไหมอีกครั้งอีกครั้ง1 2ติงโจะติงติงติงโจะติงโจะ ถ้าเราได้แล้ว เรามาตี4ครั้งนะครับ คนที่ตีกองตัวเมียก็สามารถศึกษาไปได้ด้วยเผื่อเราจะได้ตีได้ทั้ง2ตัว นะครับต่อไป4ครั้งเลย1 2 3ติงโจะติงติงติงโจะติงโจะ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  สำหรับกองตัวผู้นะครับกองตัวเมียตียังไงกองตัวเมียง่ายมากแต่อย่าไปประมาทนะครับเราต้องรักษาจังหวะให้มั่นคงนะครับมันจะยากตรงที่เรารักษาจังหวะนะครับ ลองดูนะครับ1กองตัวเมียตียังไงนะ1 2 3จะจะทำทำ จำได้ไหม ง่ายมากต้องรักษาให้ดีนะครับเตรียมตัวนะครับตี4ครั้งเลย ต้องตีได้ทั้งสองตัวตัวผู้ก็ตีได้ตัวเมียก็ตีได้สารพัดประโยชน์นะครับเตรียมตัวครับตัวเมีย4 ครั้ง 1 2 3 จะจะทำทำจะจะทำทำจะจะทำทำจะจะทำพ่อ นะครับ นักเรียนไปฝึกมานะครับเดี๋ยวพอเวลา ไปตีพร้อมกับร้องนะครับกับเพื่อนๆที่ร้องเราก็จะได้ตีเข้ากับเพื่อนได้ถูกจังหวะนะครับเด็กๆไปฝึกกันมานะครับเดี๋ยวคราวหน้าครูโอ๊ตจะให้ตีเข้ากับเพลงดู นะครับใครร้อง เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครูอาจจะร้องเองก็ได้ร้องให้นักเรียนตีให้ครูโอ๊ตดูร้องเพลงเรือเองนะครับ โชคดีนะครับเด็กๆรักษาตัวด้วยนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้าบ๊ายบาย